วันนี้ป้าพามาดูต้นกล้วยนะคะ ที่ป้าเอามะเขือ มาปลูกข้างๆต้นกล้วยอย่างนี้นะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ป้าก็จะทำทำโพนเอาใบไม้ไว้ใต้ล่างนี้นะคะ ต้นกล้วยแล้วป้าก็จะจัดระเบียบไว้แบบนี้เนาะ ทีนี้การทำได้ประโยชน์อย่างไร เราก็ได้ประโยชน์ตรงที่ว่าดูแลต้นกล้วย และต้นกล้วยก็ออกหน่อมาสองหน่อแบบสมบูรณ์มากๆแบบนี้นะคะ นี่คือต้นกล้วยเอ่อกล้วยไข่นะคะ ไข่กำแพงเนาะ นี่ก็คือต้นมะเขือก่อนหน้านี้ก็ปลูกไว้ พอเราได้เห็นความสำเร็จแบบนี้เราก็จะปลูกต่อไปเลย นี่ก็คือ ป้าจะเตรียมมาป้าเตรียมต้นมะเขือมาแบบนี้นะคะ แล้วดินป้าก็จะใส่ถุงมาแบบนี้ คือตอนแรกป้าก็ทำหมักแล้วใช่ไหมคะใส่ถุงเอาไว้ ยกไปเลยไม่ต้องเท ง่ายดียกมาแล้วป้าก็จะมาจัด จัดระเบียบทำ จัดระเบียบต้นกล้วยก่อนนะคะ พอ เราดูแลต้นมะเขือปุ๊บ ผลประโยชน์ต่อไปกล้วยก็จะออกหน่อเหมือนต้นนู้นนะคะ เราเห็นความสำเร็จแล้วเราก็จะมาทำต่อ นี่ก็คือใบไม้ใต้นี้คือใบไม้นะคะ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขามีความเย็นแล้ว ปลูกไปเลยแล้วเราก็ ทำง่ายๆแบบนี้ มะเขือก็ไม่แพงค่ะซื้อมาเห็นมีประโยชน์ เราจะเพาะเองจริงๆชอบเพาะเองนะคะ แต่ไม่ทันป้าชอบปลูกเลยป้าก็จะมาปลูกแบบนี้ นี่เสร็จแล้วป้าก็จะเอาดิน มาเท นะคะ เทแบบนี้เลย ง่ายดี อย่างไรก็ไม่ตายแน่นอนเพราะว่ามะเขือแข็งแรงแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะเสร็จแล้วเราก็จะไปเอาน้ำมารด เพียงเท่านี้ เราก็จะสำเร็จในการปลูกมะเขือ แค่เอาน้ำรดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามะเขือเขาจะมีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงอยู่แล้ว เพราะว่ามีร่มเงาให้นะคะ ถ้าอยากได้ให้มะเขือรับแสง เราก็แค่ตัดใบกล้วยออกตรงนี้นะคะ ตัดกล้วยออกเพื่อที่จะได้รับแสงนะคะ เพราะว่ามะเขือต้องการแสงมาเลี้ยงลูกอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มะเขือเรายังไม่สมบูรณ์ เราให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงมะเขือไปก่อนนะคะ พอมะเขือออกลูกออกดอกแล้วเราค่อยมาตัดใบกล้วย กล้วยก็จะสมบูรณ์พอดีนะคะ เอ่อพอเรารดน้ำต้นมะเขือปุ๊บ ก็จะกลายเป็นรดน้ำต้นกล้วยไปด้วย เราก็จะมีผลพลอยได้ตรงที่ว่าดูแลต้นกล้วยไปด้วย ดูแลมะเขือไปด้วยได้ทานทั้งสองอย่างแบบต้นนี้เลยนะคะ ต้นนี้ก็จะสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ย้อนกลับมาดูต้นนี้ ถ้าใบนี้มีปัญหาเราก็เด็ดทิ้งไปเลย ใบล่างมีปัญหาเราเด็ดทิ้งไป เราต้องดูแลต้นโคนของเขาให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอนะคะ เพราะว่านี่เริ่มจะมีมดแล้ว เราก็จะต้องหาอะไรมาใส่แล้วนะคะเนี่ย เริ่มมีมดแล้วถ้าเขาไม่สะอาดโคนไม่สะอาดเขาก็จะมีมด มดนำมาซึ่งเพลี้ยขาวนะคะ เราต้องดูแลโคนให้สะอาด แต่ตอนนี้เรายังดูแลทันอยู่ เพราะว่าเรามาเห็นแล้วว่าปัญหาของเราก็คือถ้าโคนไม่สะอาด มดก็จะมานำพาพาพึ่งเพลี้ยขาวนะคะ ก็จะมาใต้ใบแบบนี้ แต่ตอนนี้ดีที่เรามาดูทันนะคะ เรามาดูทันเราเอาใจใส่ปลูกเล็กปลูกน้อย แต่เราเอาใจใส่คอยดูแล เพียงเท่านี้เราก็จะได้ รับประทานมะเขือและกล้วยอย่าง เอ่อ เต็มที่แล้วก็มีความสุขนะคะ ที่ได้ปลูกเขาดูแลเขาสมบูรณ์มากค่ะ ดีดีใจมากที่ได้มาปลูกมะเขือตรงนี้ ปลูกมะเขือรดมะเขือก็รดต้นกล้วยไปด้วย เพียงเท่านี้เราก็ เอ่อประสบผลสำเร็จในการปลูกต้นมะเขือใกล้ๆต้นกล้วยให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมประลองจนจบเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ